สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่นร้อยบน ชนสามสูตรนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานี่ก็ หลักร้อยของเรานี่หลุดนะท่านผู้ชมนะผมก็เลยเปลี่ยน สูตร ให้ใหม่สองสูตร เป็นสูตรเดิมหนึ่งสูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็หลักร้อยนี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าเป้าท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรหลักนะท่านผู้ชมนะ เด่นนะร้อยบนสิบบนหน่วยบนนี่ยังเดินดีอยู่นะเป็นสูตรหลักนะหลักร้อยหลักร้อยก็ยังเข้าอยู่ แต่ทีนี้ร้อยบนชนสามสูตรเรานี่ ก็ยังไม่ ยังไม่เข้าท่านผู้ชมนะก็มีสูตรที่หลุดบ้างหนึ่งสูตรบ้างสองสูตรบ้างก็ ยังตัวชนยังไม่มาสำหรับ หลักร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะร้อยบนเดินดีสามสูตรนะสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมเปลี่ยนให้นะ สูตรนะแสนคูณสาม บวกร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่นะ บวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสอง สอง หนึ่งเป็นสถิติงวดแรกนะ สูตรนี้ก็เดินดีในระยะ สิบห้า สิบหก งวดท่านผู้ชมนะสิบหก งวดนะครับยังไม่หลุดนะ เป็นสูตรที่ผมก็ใช้อยู่ ประจำแต่ว่าบางช่วงนี่ก่อนหน้านี่ก็มีหลุด นะแต่ก็มีบางช่วงหลังๆนี่ก็เดินดีประมาณ สิบห้า สิบหก งวดนะผมก็ เปลี่ยนสูตรให้นะครับไม่ใช่สูตรที่คิดขึ้นใหม่นะท่านผู้ชมสูตรที่คิดขึ้นใหม่นี่ต้องยอมรับว่า ทดสอบแล้วไม่ผ่านท่านผู้ชมหลายสูตรนี่เหลืออยู่ไม่กี่สูตรเองก็ คือไม่เป็นไปตามที่ผมต้องการผมก็ต้องมาคิดสูตรใหม่อีกแต่มันยังไม่มีเวลาด้วยท่านผู้ชมนะเวลานี่สำคัญด้วย ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้มีเวลาแล้วก็มาคิดสูตรใหม่นะครับเพราะว่าเวลาที่ผมคิดสูตรนี่ผมไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ใช้อุปกรณ์ไอทีอะไรนะ ก็เราก็ต้องหาเวลาว่างแล้วก็ต้องมานั่งคิดสูตรตาม ตามหลักตาม แนวทางที่เราเคยทำท่านผู้ชมก็ต้องมาทดลองสูตรอีกใช้เวลาพอสมควรนะก็จะได้สูตรแต่ละสูตรใช้นะส่วนใหญ่ผมก็จะนำสูตรเก่าๆนะ ที่ผมใช้อยู่แล้วนะสูตรไหนหลุดก็พักไว้สูตรไหนยังไม่หลุดก็ ดูตัวเลขงวดปัจจุบันก็ จับมานะเอามาชนกันนะครับที่ที่เราคิดว่ามันน่าจะเดินนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูหลักร้อยสูตรที่หนึ่งกันนะครับก็มาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ สูตรนี้ก็สิบหกงวดนะสิบหกงวดนี่ก็ถือว่า เดินดี พอใช้ได้นะท่านผู้ชมนะก็ไม่ถึงกับดีมากนะ เพราะว่ามันเป็นสูตรระยะสิบกว่างวดสิบสี่ สิบห้างวดนี่ก็ถือว่าเป็นสูตรในระยะสั้นๆนะครับไม่ได้ยืนยาวอะไรนะ ก็งวดล่าสุดออก สองสี่หกเป็นงวดที่สิบหกนะ สอง สี่ หกเราให้เด่นที่หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ หลักร้อยก็คือสองนะ ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่สิบหก เรามาคำนวณงวด สิบหกกรกฎาคมนะครับสูตรแสนคูณสามบวกร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างและก็บวกห้าคงที่ แสนก็คือเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกร้อยบน ร้อยบนก็คือสองนะครับ บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือหก บวกหน่วยล่างก็คือหนึ่ง แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ หนึ่งบวกห้าได้หก สองบวกหกได้แปดอันนี้ได้เจ็ดนะ หนึ่งบวกห้าได้หก สองบวกหกได้แปดอันนี้ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกหกได้หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกของเราก็คือเด่น หนึ่ง บวกหนึ่งได้สอง บวกสองได้สี่บวกสองได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ดบวกสองได้เก้าแล้วก็บวกหนึ่งได้ศูนย์ เด่นหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ตัวเดียวกับงวดที่ผ่านมาเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ ตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับขอให้เดินต่อนะท่านผู้ชมนะ ขอให้เดินต่อนะ จะมาตัวเดิมอีกไหมเนี่ย ไม่แน่นะท่านผู้ชม เคยมีหลักร้อยมา สามสี่งวดติดนะแล้วสองนี่เดินมาสามงวดแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ หลักหน่วยหลักหน่วยแล้วมาหลักร้อยเนี่ย มันจะมางวดที่สี่เหมือนเลขสามไหมก็ จับตาดูนะครับขอให้เดินต่อนะครับสูตรนี้นะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองสูตรนี้ก็ใช้หมื่นนะบวกสิบบนบวกหน่วยล่างคูณสองบวกสองคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 แล้วก็บวกสี่นะครับ ก็ใช้สถิติงวดที่ออกสอง สอง หนึ่งเป็นสถิติงวดแรกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู โอ้ลืมใส่สีเลยท่านผู้ชมนะใส่สีแป๊บหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่เปลี่ยนให้นะครับ ประมาณสิบหกงวดนะระยะการเดินนะครับ ก็เรามาดูสถิติกันเลยครับแล้วค่อยมาคำนวณนะ ถือว่าเดินดีใช้ได้นะอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรที่ผมใช้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่สูตรใหม่อะไรนะครับ งวดล่าสุดเป็นงวดที่สิบหกผลรางวัลออกสอง สี่ หก เราให้เด่นที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองนะครับหลักร้อยก็มาที่สองนะ ถือว่าผ่านนะครับ สิบหกงวดนะนะท่านผู้ชมนะขอให้เดินต่อนะเรามาดูงวดนี้กันนะครับสูตร หมื่นบวกสิบบนบวกหน่วยล่างคูณสองบวกสองคงที่ หมื่นก็คือสี่นะ บวกสิบบนก็คือสี่ บวกหน่วยล่างคูณสองหน่วยล่างก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง ได้สอง บวกสองคงที่นะครับ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับ แปดบวกสี่ได้สองนะเด่นตัวแรกก็คือเด่นสอง สองบวกทีละหนึ่งแต้มได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็บวกสี่ก็ได้หนึ่ง เด่นร้อยบนสูตรที่สองนะเด่น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งนะ ขอให้เดินต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ขอให้มาตัวชนทีเถอะหลักร้อยนี่ขอเต็มๆสักงวดหนึ่งนะ ก็ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามนะสูตรที่สามนี่เป็นสูตรเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรก็ เดินดีนะสูตรนี้ก็สิบเจ็ดงวดแล้วท่านผู้ชมนะสิบเจ็ดงวดนะ สิบเจ็ดงวดสูตรสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างคูณสองบวกสามคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับ ก็ใช้สถิติงวดที่ออกศูนย์ สี่ สี่เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้เป็นสูตรเก่างวดที่ผ่านมานะครับสิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะเรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดเป็นงวดที่สิบเจ็ด ผลรางวัลออกสอง สี่ หก เราให้เด่นที่สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง สามนะครับ หลักร้อยสองก็คือตัวนี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะ ทีนี้เรามาคำนวณงวดนี้กันสูตรนะครับสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างคูณสองบวกสามคงที่สิบบนก็คือสี่ บวกหน่วยบนก็คือหก บวกสิบล่างคูณสอง สิบล่างก็คือเก้า เก้า สอง สิบแปด บวกสามคงที่ แปดบวกสามได้หนึ่งนะครับสี่บวกหกได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกเด่นหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกบวกหนึ่งได้ศูนย์นะ เด่นหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะนี่ก็เป็น ร้อยบนชนสามสูตรนะเดี๋ยวผมจะจับชนให้เลยนะทั้งสามสูตรนะครับ นี่หลักสิบนะท่านผู้ชมนะหลักสิบ ชนไปแล้วหลักหน่วยผมก็ชนให้ไปแล้วทีนี้เรามาดูชนหลักร้อยนะ หลักร้อยก็คือ ร้อยบนสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์สูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งสูตรที่สาม หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ ก็เราจับชนกันศูนย์นี่มีสองสูตร หนึ่งมีสามสูตรนะหนึ่งนะครับ หนึ่งมีสามสูตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สองก็มีสามสูตร สอง สอง สองนะครับ หนึ่ง สอง สามมีหนึ่งสูตรนะครับ สี่ก็มีสองสูตร ห้ามีสองสูตร หก หนึ่ง สอง สาม หก หกมีสามสูตร เจ็ดก็มีสามสูตร เจ็ด หนึ่ง สอง สาม นะครับ แปดไม่มีเลยนะท่านผู้ชม แปดไม่มีในหลักร้อยเลย เก้าก็มีสองสูตร เพราะฉะนั้น เด่นร้อยบนชนสามสูตรชนกันที่หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับ ก็ นี่เป็น ร้อยบนชนสามสูตรขอให้มาท่านผู้ชมนะ ผมจะใช้แค่นี้นะครับ แต่ว่าเราก็จะมีหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งมาชนเป็นสี่สูตรนะครับ เป็น หลักร้อยสูตรหลักของเรานะครับ ที่ผมลงให้ คลิปแรกนะ ที่เด่นร้อยบนสิบบนแล้วก็หน่วยบนนั่นแหละ เอาหลักร้อยมาชนกันนะครับ ก็จะเหลือ เด่นจริงๆนะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นจากสี่ตัวนะ ก็ มีลุ้นท่านผู้ชมงวดนี้นะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเด่นร้อยบนชนสามสูตรขอให้มานะครับท่านผู้ชมครับ คลิปหน้านะท่านผู้ชมเราจะมาดูดับสิบบน ขั้นเทพกู้ขี้ กลับมาเดินแล้วนะท่านผู้ชมสูตรที่หลุดแล้วไม่เคยหลุดซ้ำก็ยังรักษาสถิติอยู่ ก็ ว่าและงวดงวดนี้นะผมจะนำดับ สิบบนขั้นเทพแล้วก็ดับสิบบนอีกห้าสูตรนะท่านผู้ชมนะ ดับสิบบนอีกห้าสูตรไหมท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันดับเยอะเลยงวดนี้หลักสิบค่อนข้างมั่นใจพอสมควรนะครับ ก็ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ